ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสู่ผู้สุคนเด้อสมองสมบอน พบพอกันที่เก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวภูไทบ้านนาพี่น้องตื่นแต่เช้ากินแต่เช้าพี่น้องลูกไส้ ผู้จูบหอยพี่น้อง ของหมักเพิ่นพี่น้องอ้อมหอยให้ น้องสาวนี่พี่น้องแต่ตีสี่ใส่หมกบวบพี่น้อง ใบนางเลือดแล้วก็ดอกแคพี่น้องแซ่บๆน้องกันพี่น้อง สบายดีสบายดีป้าลุงเนาะ โอ้ลูกไส้กินหอยเลยพี่น้อง มาพ่อ จูบให้ สบายดีอีกรอบพี่น้อง กินดึกเลยเนาะกินแต่เช้า หอมหอยครับอืมคือบอกว่า นี่หอย ของอยากพี่น้อง อ่ะมามามา โอ้โหอันออมหอยกินในของหมักน้องน้องสุนิกรพี่น้อง เอามาจุจุมา คนอยากไป ห้อยห้อยแห้งๆเลยปื้มห้อย ไว้แล้วคำสอน ไป สบายดีไปลุงเนาะ ตัวยากเนาะ ตัวยากป่ะตัวยากเนาะ อันนี้น้องเนาะพี่น้องเนาะ อืม มากินมากินพอสิจูบไหม จูบกับท่านเนาะพี่น้อง นี่เอาตัวนี้ลูกนี่นี่ปอกให้
นี่
อืมทำทำบ่
น้ำ
อืมทำ
จุกเป๊ะ
นี่นะจูบ
มา
เข่าใช้น้ำเลย ไป
น้ำ
เข่าใช้โอ้ยอ้าปากกว้างๆกว้างๆฮะฮะอืมโอ้เก่งเก่งเก่ง มักหอยพี่น้องบ่ได้บอกเอา พวกปิ้งพวกไก่ปิ้งปลาบ่ค่อยกินนะพี่น้อง นั่นหอยป้อนใส่เรื่อยๆเลยเขา เป็นนั่นแซ่บไปเลยลูกไส้ คนยังหมักหอย นี่ลูกไปจะเจ้าจ้ามันสิแซ่บ นี่
กินกินนี่
นี่นี่ตัวนี้เลย
มัน
ทำ
นี่
เออพอจูบให้มันแข็ง อืมอืม สี่คำเลยพี่น้อง อย่าซื้อเอามาซื้อเอา นี่พ่อให้นี่ นี่ คำใหญ่ๆนี่มั้ง ไปปะย่างมาดูย่างมากินเออย่างมาพี่นี่มาไหม
เต้า
มาพ่อเออมาไหมมาพ่อดีไหม
เต้า
มา มาได้กันอยากเด้อ ไม่ไม่พ่อนึง ก่อนก่อน ไป อืมไปยัง อืมไปยัง อืมยังไป เออกดยังไปนั่งโอ้โหห้ามกดบ่โอ้เก่งแท้นั่งลง บวนพี่น้องใช่บวนครับ ทำ อ่านั่งลงนั่งนั่งนั่งกินกันพอพอป้อนพอป้อนลูกลูกพยายามลูกพอไปพอไปนั่งนั่ง กินเยอะนี่ใจกินเยอะนี่ นี่ป้านั่งนั่งอย่าไป นะลูกชายพี่น้องเอ้ย มาพี่เอ้ย เอาไปไปกดยังอีกเลย จะมันดื้อเนาะ ได้ปิดไปปิดไฟมันเนาะ ปิดแสงไฟมัน อ๋อนั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวป้าลูกติ นี่นี่ไม่นี่คนหกคนหกนั่งนั่งแม่หาย แม่หายได้แม่ตี แม่ตีตีเจ้าน่าจะดุดู ทำทำ นี่อย่าให้ค่อยอย่าให้ค่อย นี่นี่นี่นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งไปใช้ อย่าไปดูร้ายเฮ้ยฮะ อย่าไปกดเด้อ อย่ากดเด้อ อย่าจับ มันจิฮะโอ้ยพี่น้องปวดหัวนั่นจะเฮ็ดหยังบ่านี่โอ้ย หยุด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 ก็เฮ็ดเฮ็ด ใส่อยากสอพี่น้องเอ้ย ปั่นป่วนขนาด อยากให้นะอย่าเบิ่งโลดพี่น้องในโทรศัพท์กินข้าวก็จะจังเบิ่งเนาะ นี่ งงเงี้ยเลยพี่น้อง กินข้าวบ่แล้วพี่น้อง หยุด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  หลังจากที่กิน แกงห้อยกับลูกชายบ่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่อิ่มซ้ำลูกชายสออยากได้โทรศัพท์ของภรรยาพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งข้างนอกพี่น้อง ข้างนอกบ้านพี่น้องเอ้ย เขาปลูกเป็น ผักหอมไว้พี่น้องเอ้ย บ่งามไปตอนนี้ ผักเก็บกินตลอดพี่น้อง แต่ว่านานนี่มันงามพี่น้อง ถ้าปลูกใหม่พี่น้อง ใบมันจริงใหญ่ งามมันเลยพี่น้องตัวนี้ เสียงตลาดน้อยมาละบาด ลูกชายก็สิยากอีกแล้วตลาดน้อย ตลาดน้อยก่อน ตลาดน้อย ตลาดน้อยอันนี้ก็สองนาน ใกล้กันเลยพี่น้องงามอะไรตัวนี้ สวนกล้วยพี่น้องสวนกล้วย นั่นก็จะเป็นหญ้า หญ้าของลานพี่น้อง ปลูกไว้ให้งัวกินพี่น้องเอ้ย กำลังงามได้หญ้าก็ ใส่แล่นไปหาป้าเลยพี่น้องเอ้ย ไปเฮือนป้าแล้ว <coughs> แล่นไปหาป้าบูนพี่น้อง เอามานะ โอ้ โอ้ย ไหลมาพี่น้อง มันกัดได้มันกัดได้ กัดเด้อ ตลาดใช่ภาษีมีตลาด โอ้ มีตลาดนะใช่อีก ใช่ว่ามีตลาดนะ ตื่นมาทำหาตลาดพี่น้องเลย ทำหาตลาดอย่างเดียวอ๋อมันสิกัดมือ ลานทรายมาปลูกป่าพี่น้องเลย ไปไหมไปปลุกเคาะประตูเคาะประตูเคาะประตู ย่านกันมาพระย่าน เฮ้ยนั่นเสียงปากกินไปไหม เสียงปากอยู่ไหม สิ ไปไหมเสียงปากนะเฮียเยอะ นะ เคาะประตูเคาะประตู เคาะรถต่ำๆรถไหม ป้านี่ว่าปุ้ยนี่วะเนาะ ย่านโอ้ย ย่าน ไอ้หนูคือเป็นย่าน น่ะขอดูขอดูขอไอ้นู่นปลุกไอ้นู่นนะ ปลุกปลุกปลุก นั่นก็เป็นหญ้าเลยพี่น้อง หญ้าที่ร้านเพิ่นปลูกไว้พี่น้อง ใบมันบ่ใหญ่ปานใด จักหญ้าพันธุ์หยังพี่น้องเอ้ยเราก็บ่ฮู้กันพันธุ์นี้ แต่มันก็ใหญ่อยู่บ่งามบัดใหญ่อยู่ต้องเป็นบ่งามบ่เนาะพี่น้อง มะเขือ กำลังเป็นหมากพี่น้อง ลูกลูกชายไปเล่นน้ำปลาเลยพี่น้อง พาลูกชายมาเล่นน้ำปลาบูน แต่เพิ่นไปปลูกปลาปุ้ยพี่น้องยังเหาะด้านหลังพี่น้อง น้ำหมอกยังมาเศร้าเดี๋ยวพี่น้องยังมีน้ำยังตกอยู่พี่น้อง โปวดน้ำหมอกแห้งสองมือเลยพี่น้องแดด แดดแห้ง สังเกตพี่น้องหกโมงกว่าเลยกะ แต่เว้นแดด แจ่มเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดวันนี้นะ เสียงลูกชายพี่น้อง